สมัยการเกิดเส้นทางรถไฟสายเหนือ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเงื่อนไขของการคมนาคม เช่นเดียวกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศตะวันตกนะครับ เมื่อเส้นทางรถไฟตัดผ่านเมืองใด เมืองนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างรวดเร็ว ในกรณีลำปางนะครับ จากเส้นทางน้ำสู่ทางการค้าทางบก อย่างมีรถไฟที่มีความรวดเร็ว ปลอดภัย และคุ้มค่า ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นการดึงคนเข้าเมือง โดยเฉพาะชาวจีนที่เข้ามาเป็นจำนวนมาก พร้อมๆกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ทั้งในแง่ของความรู้นะครับ การจัดการตลอดไปจนเครื่องจักรต่างๆ ล้วนเติบโตในช่วงเวลานี้เองนะครับ ในส่วนของการตั้งถิ่นฐานนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วว่า คนส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นชาวจีน ซึ่งตั้งตัวอยู่บริเวณถนนประสานไมตรี ใกล้ย่านสถานีรถไฟ ย่านการค้า ซึ่งเป็นส่วนขยายของเมืองนะครับ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ กลับขยับขยายไปบริเวณย่านตลาดในเมือง ได้แก่ ตลาดบริบูรณ์ปราการ ตลาดราชวงศ์ ซึ่งปรากฏนะครับการตั้งถิ่นฐานนะครับ อยู่บริเวณบนถนนทิพช้าง ถนนบุญยวาส ถนนรอบเมืองนะครับ เป็นต้น ในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มีประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อตำแหน่งเมืองนะครับ โดยให้ใช้ชื่อว่าจังหวัดลำปาง แทนคำว่าเมืองนครลำปาง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่ หก นั่นเอง การทำมาหากินการค้าขาย ย่านสถานีรถไฟกลายเป็นศูนย์กลางขนส่ง และแหล่งการค้าที่สำคัญ ซึ่งมีกิจการที่เกี่ยวข้องกัน อันได้แก่ โรงสี โรงเลื่อย โกดังเก็บผลไม้ โกดังเก็บผลผลิตทางการเกษตร ทั้งเป็นเส้นทางไปยังพะเยาและเชียงรายได้อีกด้วย ควบคู่ด้วยกันนั้นนะครับ แหล่งบันเทิง ย่านกินเที่ยว ก็ตามมา ทั้งโรงฝิ่น บนถนนประสานไมตรี และข้างสถานีตำรวจสบตุ๋ยในปัจจุบัน หรือย่านเที่ยวบนถนนบุญยวาสที่มีทั้งซ่อง โรงฝิ่น โรงภาพยนตร์ โรงแรม และร้านอาหารนั่นเองนะครับ